กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับในบรรดาอาหารนำเข้าทั้งหลายนะครับ คืออาหารที่ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่าได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติเนี่ย ถ้าอาจารย์ลองนึกแบบง่ายๆเลยว่าอยู่ๆก็ให้นึกทันทีเนี่ยอาจารย์ชอบของชาติไหนหรือว่าเมนูไหนครับ
อืม ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เหมือนกันเลย ไม่เคยเลยที่ว่านึกอยากกินอาหารนำเข้าทั้งหลายแล้วจะไปเป็นพวกพิซซ่าเบอร์เกอร์นี่ไม่ค่อยคิดเลยฮะ
ไม่นึกถึงเลยนะคะพวกนี้
นั่นน่ะสิฮะ อืม
มันอาจจะเป็นด้วยรสชาติกับวัฒนธรรมการกินของคนไทยเราเนี่ย คนไทยเรามักจะกินข้าว
ครับ
ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นกลุ่มของแป้ง
ฮะ
เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่เป็นตัวแทนของแป้งและต้องมีองค์ประกอบอื่นมาเสริม
ครับ ฮะ
ไม่ก๋วยเตี๋ยวมันก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของข้าว
ฮะ
แล้วก็มีน้ำซุปมีเครื่องมี
มีเออมีเนื้อสัตว์มีใช่ฮะแล้ว
เหมือนกับเป็นกับกิน เป็นกับที่แบบเป็นอาหารจานเดียวที่กินได้รวดเร็วค่ะ
เหมือนเทรวมมาอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่ ที่เราคุยกันสองคนที่ใจตรงกันอยู่ว่ามาทางก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
นะฮะ แล้วทีนี้ตัวก๋วยเตี๋ยวเองเนี่ย ถ้าหากว่าพูดถึงความนิยม ผมว่าความนิยมมันจะค่อนข้างมากในแถบเอเชีย คือไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตามในแถบเอเชียเนี่ย จะเจอก๋วยเตี๋ยวในลักษณะต่างๆเยอะมาก
ค่ะ
วันนี้เนี่ยตัวเมนูที่จะนำมาฝากกันเนี่ย ก็คอนเซปต์เดียวกันกับก๋วยเตี๋ยว
ใช่
อ่า คือมีน้ำซุป มีเส้น แล้วก็มีเครื่อง
ค่ะ
วันนี้เมนูของเราคือ
ก๋วยจั๊บค่ะ
เห็นไหมครับ มันก็น่าจะแตกแขนงมาจากก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะว่าจากชื่อเราก็สันนิษฐานได้แล้วแหละ
ฮะ ครับ
มันน่าที่จะมาจากจีน
ใช่ครับ
นะคะ พอเป็นลักษณะของแผ่นแป้ง
ครับ
พอการที่ออกมาเป็นแผ่นแป้งเนี่ย พอเราตัดออกมาเป็นรูปทรงอะไร
ครับ
มันก็จะกลายเป็นลักษณะของแป้งที่เราก็จะเรียกว่าเป็นชื่อลักษณะนั้น อย่างเช่น ตัดเป็นเส้นใหญ่ เราก็เรียกเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
ครับ
นะคะ ทำเป็นแผ่นเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่า
ครับ อา แบบนี้
ก๋วยเตี๋ยวจิ้ม ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็คือแผ่นเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติเอามาทำให้มันย่อยเล็กลงนะคะ ที่ไม่ได้เป็นทั้งแผ่นใหญ่ ไม่ได้เป็นทั้งเส้น
ครับ
นะคะ กลุ่มนี้เราก็อยู่ในกลุ่มของที่เราเรียกว่าก๋วยจั๊บ
ครับ
เพราะว่าเราเอาแป้งเนี่ยมาต้ม แล้วก็รับประทานกับน้ำซุปและก็เครื่องปรุงอื่นๆ
ครับ
ลักษณะเดียวกัน
ครับ ซึ่งก๋วยจั๊บเนี่ยได้รับความนิยมอยู่พอสมควรทีเดียว แล้วผมก็ชอบกินก๋วยจั๊บมากเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีการแบ่งแยกย่อยของเขาออกมาเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น ก๋วยจั๊บน้ำใสนะ แต่ว่าผมเองอะเวลาที่เห็นก๋วยจั๊บน้ำข้นน้ำใสทีไรผมไม่เคยจะรู้สึกว่ามันต้องแยกเลย เพราะมันก็ใสทั้งคู่อะ น้ำมันน่ะ อันหนึ่งมันก็แค่สีดำ อันหนึ่งมันก็แค่น้ำไม่มีสีเท่านั้นเองครับ จริง ๆ แล้วเขาแยกกันยังไงครับอาจารย์
อะสีนั่นแหละค่ะ
สีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าก๋วยจั๊บน้ำข้นเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยดูโดยพื้นฐานเลยเนี่ย แป้งของก๋วยจั๊บอะเราจะนิยมใช้แป้งข้าวเจ้า
ครับ
ละลายน้ำต้มไปกับแป้งตัวแป้ง ตัวเส้นแป้ง มันก็จะทำให้มีความข้น
อ๋อ หมายความว่ามีเส้นแป้ง
แล้ว
อยู่ก่อนแล้ว แต่ถ้าหากว่าจะให้เป็นน้ำข้น คือต้องมีการเอาแป้งเติมเข้าไป
ใช่ค่ะแป้งข้าวเจ้าเติมลงไปในแป้งในเส้นแป้งต่างหาก
อา ครับ
อ่าสมมุติว่าเราเราเอาเอาก๋วยจั๊บที่มันเป็นแป้งแห้งเป็นชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆ วิธีการทำก็คือตั้งน้ำให้เดือด
ครับ
พอตั้งน้ำให้เดือดเสร็จก็เอาแผ่นแป้งเนี่ยลงไปค่อยๆคลี่ใส่ไปทีละแผ่น
ครับ
ไม่งั้นมันจะเกาะกันนะคะ พอต้มพอนุ่มพอสุก มันก็จากสีขาวใสๆมันก็จะเป็นขาวขุ่นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ
ครับ
แต่ว่ามันม้วนเป็นหลอดๆกลมๆ
แล้วมันก็นิ่ม ๆ
แล้วมันก็นิ่มๆแต่ว่าตัวน้ำมันก็คงยังใสๆ
อืม ครับ
นะคะ ถ้าเราอยากจะให้มันเหมือนกับมี texture ของความข้นเพิ่มขึ้น
ครับ
เราก็เอาแป้งข้าวเจ้าละลายน้ำ
ครับ
แล้วก็เทใส่ลงไปในหม้อนี่แหละ
อ๋อ แบบนี้เลย เฉย ๆแค่นี
ใช่ค่ะเฉยๆเลย้ ค่ะ
อา
อันนั้นแป้งก็เพราะฉะนั้นในแป้งแป้งก๋วยจั๊บที่เราจะเอามาปรุงเนี่ย ก่อนที่เราจะมาใส่น้ำซุปเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็จะมีความข้นเป็นน้ำแป้ง
อืม ครับ
แล้วก็ในขณะที่เป็นน้ำแป้งมันก็จะมีเส้นแป้งอยู่ในนั้นอืม
อา อ๋อ แบบนี้นี่เอง
อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะว่า
ครับ
เวลาทำก๋วยจั๊บน้ำข้นเราเรียกเองว่าเป็นน้ำข้น
ครับ
นะคะ นอกจากนั้นด้วยความที่มันมีแป้งเยอะมันมีความเป็นเนื้อแป้งในน้ำด้วย
ครับ
ก็จะใช้วิธีทำน้ำซุปให้มีความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็มีสีสัน
ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอ่าเป็นน้ำใสๆเลยเนี่ยพอตักแป้งที่มีแป้งเข้ามาด้วย มันเหมือนกินแป้งเปียก
อืม ครับ
อ่า
ครับ เข้าใจแล้ว เพราะไม่งั้นผมก็จะงง ๆ อยู่ว่ามันก็ใสทั้งคู่ ที่จริงมันจะมามีขั้นตอนทำให้หายใสกันไป
ค่ะ
ก็ตอนที่เริ่มปรุง
อืม
เริ่มประกอบร่าง
ค่ะ
นั่นเอง
แล้วก็ส่วนก๋วยจั๊บน้ำใสเนี่ยจริงๆแล้วสันนิษฐานว่ารับอิทธิพลมาจากก๋วยจั๊บยวน
เหรอครับ
ค่ะ
แปลว่าตอนเริ่ม เริ่มต้นเริ่มแรกเลยก๋วยจั๊บมีอย่างเดียวเลย คืออันที่มีเติมแป้ง
ค่ะก๋วยจั๊บน้ำใช่แล้วก็เป็นน้ำซุปสีน้ำซุปที่เป็นมีเครื่องเทศมีพวกโป๊ยกั๊กอะไรพวกนี้กับผงพะโล้
อา ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
เอ่อเพราะว่าก๋วยจั๊บยวนเนี่ยจะเป็นลักษณะของก๋วยจั๊บที่รับอิทธิพลมาทาง จะนิยมอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ที่มีเป็นน้ำใสๆแล้วก็มีเครื่องปรุงเป็นน้ำซุปกระดูก
ครับ
อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้บางคนที่ไม่ชอบน้ำพะโล้
ครับ
ก็บอกว่าทำก๋วยจั๊บแบบเนี้ยแต่เอาน้ำใสมาใส่ได้ไหม
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของก๋วยจั๊บน้ำใส
อืม แล้วเส้นก็ต่างกัน
เส้นเราก็เลยไม่ใส่แป้ง
ครับ
ก็มันก็เลยแค่เป็นเส้นล้วนๆมันก็จะทำให้น้ำมันใสน่ารับประทานขึ้น
ครับ
เพราะถ้าใส่แป้งไปน้ำมันจะขุ่น
ครับ อยู่ดี อืม แบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวเส้นที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยครับ มันจะเป็นเส้นสำเร็จรูปเหรอครับ?
มีเส้นสำเร็จรูปขาย
ครับ
นะคะ มีสองแบบ แบบหนึ่งคือเป็นเส้นแห้ง เส้นแห้งนี่จะเก็บไว้ได้นาน อีกอันหนึ่งเป็นเส้นที่คล้ายๆเรียกว่าเส้นสด
ครับ
คือเอามาพร้อมปรุงเลย
ครับ
เส้นสดก็คือมันจะเห็นว่าคือมันเป็นแป้งสุกแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นม้วนๆม้วนๆมาเสร็จ
เหมือนกับตัวเส้นก๋วยจั๊บนี่เลย
ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะแช่เย็นเอาไว้เพราะนั้นเวลาเราจะมาใช้
ครับ ครับ
เราก็ต้องมา อ่า ลวกน้ำร้อน
ครับ
นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำเป็น อ่า นาก๋วยจั๊บน้ำข้น
ครับ
นะคะ หลังจากที่เรา เราลวกน้ำร้อนทิ้งทีนึงก่อนแล้วนะคะ
ครับ
เราก็เอามาต้ม
ครับ
ต้มโดยใช้ต้มน้ำใสธรรมดาเนี่ยนะคะ พอเดือดก็เอาแป้งที่ว่าเนี่ย แป้งข้าวเจ้าละลายน้ำเทลงไปเราต้องการให้มันมีความข้น
ครับ
แต่เราไม่ต้องการให้มีความเหนียว เพราะฉะนั้นห้ามใช้แป้งมันนะคะ
ครับ อา
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นราดหน้าไป
อันนี้พอเอาแป้งข้าวเจ้าใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ก็คือแช่ทิ้งไว้แบบนั้นเลย
ก็เอา แล้วก็เอาเส้นเนี่ยแช่ไว้เลยต้มแช่ไว้ด้วยกันเลย
ครับ ซึ่งอันนี้คือตัวแป้งเปียกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแป้งแห้งอะ
ค่ะ แป้งแห้งก็คือต้มน้ำให้เดือด
ครับ
พอต้มน้ำให้เดือดก็เอาแป้งที่ ที่เป็นแป้งแห้งเป็นแผ่นแข็งๆเลยค่ะ
แข็ง ๆ สามเหลี่ยม
ใช่ค่ะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปต้มทีละแผ่นทีละแผ่น ค่อยๆคลี่แล้วก็รีบโยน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 ลงไป
ครับ ครับ
นะคะ มันก็จะไม่ติดกันแล้วมันก็จะม้วนเป็นอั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 น
ครับ
นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติเราต้องการทำให้มันเป็นน้ำข้น
ครับ
เราก็เอาแป้งข้าวเจ้าเนี่ยละลายน้ำเทใส่ลงไปเลย
ทีนี้หมายความ
แล้วก็แช่ไว้อย่างนั้นแหละ
หมายความว่า สมมุติหม้อที่ต้มเนี่ย เราเอาคลี่ใส่ลงไปจนหมดแล้ว จนกระทั่ง เส้นหมดแล้ว
ค่ะ
เราก็ใช้หม้อเนี้ย
ใช่ค่ะใส่แป้งใส่เข้าไปเลย
เติมแป้งเข้าไป แล้วก็เอาหม้อเนี้ยคาทิ้งไว้เพื่อเตรียมรอตัก
ใช่ค่ะ
ขายตักกินอะไรก็ว่าไป
ใช่ค่ะ
อ่า แบบนี้นะฮะ ตัว เอ่อ ก๋วยจั๊บน้ำข้นของเราวันนี้เราจะมาชวนคุณผู้ฟังทำขายกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ชัดเจนว่าถ้าเป็นตัวน้ำใส
ค่ะ
คือเอาแป้งใส่เข้าไปด้วยวิธีแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นแป้งสด คือมันม้วนมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็พอ
ก็ ลวกน้ำร้อน แล้วก็ใส่แช่น้ำเอาไว้
รอ
รอ คือถ้าไม่แช่มันจะแห้ง
ใช่ค่ะ
กลับมาแห้งอีกนะครับ ส่วนถ้าหากว่าเป็นตัวน้ำข้นนะครับ อ้อ เอา เอาใหม่ แป้งสดต้องลวกน้ำร้อนแล้วก็แช่ทิ้งไว้ ถ้าเป็นแป้งแห้ง ซึ่งเขาทำเอาไว้เผื่อว่าจะได้ขาย จะได้เก็บได้นานๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้วิธีต้ม
ค่ะ
นะ แล้วก็ต้องคลี่ลงไปต้มทีละใบทีละใบ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าใส่เร็วได้เลยครับ เพียงแต่ว่าอย่า อย่าใส่ทั้งปึง เพราะไม่งั้นเนี่ยมันม้วนทั้งปึงเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า แล้วมันก็จะไม่
<chuckles>
ไม่ขายไม่ได้นะครับ ทีนี้พอต้มแล้วเนี่ยทั้งสองอันเหมือนกันเลยคือถ้าต้องการจะเติมแป้งก็เติมใส่น้ำแช่ทิ้งไว้
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของแป้งเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ใช่เรื่องของแป้งต้องใช้คำว่าเรื่องของเส้น
ใช่ค่ะ
ฮะเรื่องของเส้นนี่คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทีนี้
ค่ะ อืม
องค์ประกอบต่อไปของเราคือ
ตัวน้ำกับตัวเครื่องที่เป็น
ตัวน้ำน้ำซุปกับเครื่อง
เนื้อสัตว์ทั้งหลาย ค่ะ
นะครับน้ำซุปครับอาจารย์ครับ
น้ำซุปเราเริ่มต้นจากการใช้สามเกลอนะคะ เอากระเทียมพริกไทยรากผักชีมาตำแล้วก็ไปผัดกับน้ำมันให้หอม
ครับ
ใช้เยอะหน่อยนะคะ เยอะหน่อยในที่นี้ก็หมายความว่า เออลองดูจากปริมาณเครื่องที่เราจะใส่ไปนะคะ เราจะใช้ปริมาณสมมุติว่าเราจะมาตำเองนะคะ เราก็อาจจะใช้ เอ่อ กระเทียมสัก แปดสิบ กรัมเลย
ครับ
เยอะหน่อยนะคะ รากผักชีก็เรามักจะใช้เท่าๆกันนะ กระ
ครับ
กระเทียมกับรากผักชี แล้วก็พริกไทยก็ไปครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
แล้วก็ให้กลิ่นให้รสชาติที่หอมมากๆเวลาเราลงไปผัดนะคะ
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนละลายน้ำ
ใช่ค่ะ
ครับ
พอผัดสามเกลอให้หอมแล้วก็เอาตัวเนื้อเนื้อที่เรากระเทียมพริกไทยรากผักชีเนี่ยผัดขึ้นเหลือน้ำมันอยู่ เอาน้ำตาลปี๊บที่เราจะใช้ในการปรุงรสเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บนี่ก็ น่าจะใช้ประมาณสักหนึ่งร้อยกรัม
ครับ
นะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดกับน้ำมันเนี่ยผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งละลาย น้ำตาลปี๊บเนี่ยละลาย
อืม ครับ
พอละลายเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จเรียบร้อยก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว
ครับ
ซีอิ๊วขาวเนี่ยจะใช้ไปประมาณหกช้อนโต๊ะ
ครับ
แล้วก็พอใส่ซีอิ๊วขาวลงไปปั๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มละลายกับน้ำตาลปี๊บ
ครับ
เราก็เอาสามเกลอที่เราตักขึ้นมาพักไว้สักครู่นี้เอาลงมาคนให้ละลายเข้ากันนะคะ
ครับ
แล้วก็เติมเกลือไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะ
ฮะ
จากนั้นก็เติมน้ำ น้ำเนี่ยประมาณ สามพัน มิลลิลิตร
ครับ
สามพัน ถึง สามพันห้าร้อยนะคะ
ครับ
กระดูก กระดูกซุป
ฮะ
กระดูกเล้งจะเป็นหรือกระดูกขาตั้งคือกระดูกขาขาน่ะขาหมู
ฮะ ครับ
ที่มาทำเป็นน้ำซุป
ครับ
ก็ได้นะคะ กระดูกเนี่ยจะใช้อยู่แค่ประมาณครึ่งกิโลก็พอ
อืมอันนี้เป็นความแตกต่างเพราะว่าปกติแล้วถ้าหากว่าทำอะไรที่เป็นน้ำซุปเนี่ยเราต้องเริ่มจากการต้มกระดูกก่อนเลยแล้วก็เอาน้ำซุปตรงนั้นมาปรุงแต่คราวนี้คือปรุงซะให้เรียบร้อยก่อนหมดเลยทุกอย่างแล้วค่อยเอากระดูกลงมาใส่เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่
เหมือนกับว่าการปรุงน้ำตรงนั้นเนี่ยทำให้น้ำนั้นน่ะเป็นน้ำที่จะใช้ในการต้มกระดูก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้มอีกนานเลย
อ่า ใช่ค่ะ
อืม
อ่า พอเอากระดูกต้ม พอลงมือเดือดปั๊บ เราก็ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีฟอง อย่าเพิ่งตักทิ้ง เพราะฟองนั้นคือฟองมีสามเกลออยู่ในนั้นด้วย
ครับ อา
เราอ่ะ
ครับ
ปล่อยมันไว้ก่อนนะคะจากนั้นก็ใส่พวกกลุ่มเครื่องเทศ
ครับ ฮะ
ที่จะให้มีกลิ่น แล้วก็มีรสชาติประกอบไปด้วย อบเชย
ครับ
สามสิบ กรัมโป๊ยกั๊ก
ครับ
สิบ กรัม
อืม
ผงพะโล้อีก สองช้อนโต๊ะ
ครับ
แต่งกลิ่นแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวาน
ครับ
อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ สองช้อน สามช้อน ถ้าปริมาณน้ำเราเยอะเนี่ย เราพอเราใส่ไปดูว่าสีเราชอบหรือยัง
อา
นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการแต่งสีอย่างเดียว
ครับซึ่งแต่งสีก็มีอยู่
นะคะ
สอง ตัวที่ทำให้มันดำ ก็คือตัวน้ำตาลที่เราไปผัดอันนั้นนะครับแล้วก็ตัวซีอิ๊วดำหวานตัวนี้ครับ
ใช่ ค่ะ ทีนี้พอเดือดดีเราก็เริ่มเอาเครื่องในที่เราจะใช้
ครับ
ลงไปต้มกับน้ำซุปตัวนี้
ซึ่งโดยทั่วไปก็เห็นเขาก็ต้มทุกอย่าง ถ้าหากว่า
ทุกอย่าง
ในกรณีทำขายเนี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าคนไหนจะอยากกินอะไร เพราะฉะนั้นใส่ไปก่อนทุกอย่างเลยนะครับประกอบไปด้วย
ใช่ ค่ะ ประกอบไปด้วย
หัวใจ ม้าม ตับ
ตับ
ปอดเซ่งจี๊อ่า
ปอด อ่า ทุกอย่างเลยค่ะที่
ครับ
ที่คิดว่าเราอยากจะใส่
รวมถึงตัวเนื้อหมูก็ใส่ ด ได้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะผมเห็นบางที่เนี่ยเขาก็ใส่เนื้อหมูเป็น เป็นก้อน
มีค่ะ บางที่เนี่ยใส่หนังหมูไปด้วย เคยเห็นใช่ไหมคะ
ๆอาใช่ ๆ ๆ หนังหมูนี่
หนังหมูต้มไปด้วยเนี่ย
ครับ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่เราเลยค่ะ
ครับ
ตัวเครื่องอะไรทั้งหลายเนี่ย เราอยากจะขายอะไรจะใส่อะไร
ครับ ก็ใส่ตอนนี้แหละ
ใส่ตอนนี้นะคะ ก็เอาลงไปต้ม
ครับ
ต้มจนกระทั่งให้มันเปื่อย
ครับ
ต้องเรียกว่าต้มจนเปื่อยนะคะ
ครับ
พอลงไปต้มสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย พอเปิดฝาขึ้นมาปั๊บเนี่ย อ่ะ เวลาเราต้มเราปิดฝา แต่ไม่ต้องปิดสนิทนะคะ
ครับ
ปิดแง้มๆไม่ได้ ถ้าปิด ถ้าปิดสนิทเลยเนี่ย มันก็ดีตรงที่ว่าน้ำไม่งวดเร็ว
ครับ
แต่ถ้าเปิดเนี่ย น้ำมันจะงวดเร็ว เพราะไอมันระเหยออกไปข้างนอกหมดนะ
ครับ
เอ่อ พอปิดสักระยะหนึ่งพอมันเริ่มเดือดดี ก็เปิดฝาเพื่อที่จะช้อนฟองตอนนี้แหละช้อนได้แล้ว
ครับ
ฟองที่เหลือเนี่ย
อืม
ไอ้พวกเครื่องเทศอะไรมันสุกมันจมอยู่ข้างล่างหมดแหละ
ครับ
มันก็เหลือแต่พวก อ่า เศษที่ฟองจากไขมัน ฟองจากกระดูกเล้งอะไรหรือฟองจากเครื่องในเนี่ย
อืม จาก เครื่องใน ครับ
แล้วก็ช้อนทิ้งได้
ทีนี้ตัวเครื่องในเนี่ย เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าใส่ทุกอย่างลงไปหมดเลย แต่ผมเห็นว่าเวลาที่เขาโฆษณาขายกันเนี่ย เขาจะพูดถึง หนึ่ง ตัวชัดเจนเลยว่า อันนี้ของเขาเนี่ยไม่มีกลิ่นแน่นอน แล้วก็สะอาดแน่นอน แสดงว่ามันต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
นั่นคือ
ไส้หมูค่ะ
<chuckles>
ตัวไส้เนี่ยเป็นตัวที่ต้องทำความสะอาดอย่างดีนะคะ
ครับ
ก่อนไปถึงไส้หมูเมื่อกี้ อ่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีตับด้วย
ครับ
ตับจะเป็นตัวที่สุกเร็วกว่าอย่างอื่นเพราะฉะนั้นตับเนี่ยพอต้มไปประมาณจะเวลาเลยนะคะ
ครับ ครับ
สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนเลย
ครับ
อย่างอื่นตุ๋นต่อไป เพราะมันจะต้องใช้เวลา
ครับ
ตัวไส้หมูเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ไส้เนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องของกากอาหารแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อไส้หมูมาเนี่ยนะคะ
ครับ
เราต้องทำความสะอาดดีๆ ด้วยการกลับเอาข้างในออกมาไว้ข้างนอก
ข้างนอกแล้วก็ล้าง
เพื่อที่จะรูดเอาไอ้พวก
ไขอะไรทั้งหลายเหรอ
ไขมัน
ออก อา
บางทีจะมีไขมีเศษทรายมีอะไรเนี่ยอยู่เนี่ยรูดออกให้หมดนะคะล้างหลายๆครั้งแล้วก็ขยำด้วยเกลือเกลือเม็ดยิ่งดี
อาครับ ครับ ครับ
นะคะกับน้ำส้มสายชู
ครับ
ขยำไปเยอะๆแล้วก็ล้างน้ำทิ้งอีก
ครับ
ให้สะอาด
ครับ
มันก็จะเริ่มมีความสะอาดเสร็จเรียบร้อยพลิกกลับมาเหมือนเดิม
ครับ อาล้างอีก
แล้วก็ ขยำใช้เกลือน้ำส้มสายชูขยำล้างอีกเหมือนกัน
แล้วก็ไปล้างน้ำออกก่อน
แล้วก็ล้างน้ำออกพอเราล้างทั้งข้างในข้างนอกเรียบร้อยอย่าลืมเอาน้ำกรอกลงไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็พยายามล้างให้สะอาดถ้าอย่างนี้แล้วรับรองได้ค่ะว่าอร่อยและไม่มีกลิ่น
ทีนี้ตอนที่ต้มเนี่ยเราต้มทั้งชิ้นใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
พอมันสุกมันดูดีแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราควรจะพักมันเอาไว้ทั้งชิ้นใหญ่แบบนั้น หรือจะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่เตรียมเอาไว้สำหรับพร้อมขายดีครับ
ถ้าสมมุติว่าเราขายดี
ครับ
ลูกค้ารอคิวเนี่ยต้องหั่นเลยค่ะทั้งหมดเลย
อา ต้องหั่นเลยอาเพราะเดี๋ยวจะได้ ใช้แค่หยิบ ๆใส่เข้ามาอา
หยิบใส่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเออ
การจราจรเราไม่พลุกพล่านเท่าไร
ใช่ <laughs> เราก็จะเลือกเอามาหั่นไว้ส่วนหนึ่ง
<chuckles> ครับ
ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อน
อา
นะคะทีนี้เมื่อกี้เราต้มเราตุ๋นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะจนกระทั่งทุกอย่างนิ่มหมดเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับ
ช้อนทุกอย่างขึ้นมาหมดกันเลยค่ะ
ครับ
อ๋ออย่าลืมสุดท้ายที่ใส่สุดท้ายเลยคือเต้าหู้
เต้าหู้
ค่ะเต้าหู้ทอดที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
ครับ
อ่าเต้าหู้ทอดเหมือนเราทำเต้าหู้พะโล้ค่ะ
อา ครับ
ใส่ลงไปต้มด้วยเป็นตัวสุดท้ายเต้าหู้เนี่ยจะใช้เวลาไม่นานสิบห้านาทีก็สามารถที่จะต้มขึ้นมาได้แล้วนะให้สุกเฉยๆ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะเอาขึ้นมาโกยของทุกอย่างกรองออกมาขึ้นทั้งหมด
ครับ
มันนั้นซึ่งมันก็อาจจะรวมถึงไอ้โป๊ยกักอะไรพวกนี้
อืม เครื่องเทศทั้งหลาย แล้วก็ตัวกระดูกด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ ให้เหลือเป็นน้ำใสเป็นน้ำอย่างเดียวอา
เอาขึ้นมา ให้เหลือแต่น้ำ ค่ะ
ครับ
ตัวน้ำเนี่ยสุดท้ายเราค่อยเอาเลือดหมูที่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆพร้อมที่จะรับประทานเนี่ยเอาลงไปต้ม
ครับ ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลย
ต้มข่าไปเลย เพราะว่าเลือดหมูมันไม่ละลายอยู่แล้ว
ต้ม ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำไข่ต้ม
ครับ
ก็เอาไข่ไปต้มให้สุกก่อน
อา
แล้วก็มาปอกให้เรียบร้อยแล้วก็ลงไปต้มใส่ไปแล้วก็แช่ไว้ในนี้เลย
ใส่ไปตอนนี้ อา
นะคะ
ครับ ซึ่งมันก็จะมีสี
ทีนี้
ดูดสีดำ ๆ ติดเข้าไป ทุกคนเขาชอบกันมากว่าต้องมีดำ
ใช่
ๆ แบบนี้แหละถึงจะพะโล้ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
อ่าทีนี้พอเวลาเราจะลูกค้ามาสั่ง
ครับ
นะคะเราก็ตักอันที่หนึ่งคือตักไอ้ตัวแป้งก๋วยจั๊บใส่ชาม
ครับ ครับ
ตามลูกค้าเลยลูกค้าก็จะบอกเอาไอ้นี่เอาไอ้นู่นเอาไอ้นั่น
หรือเอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเราก็หยิบไปหมดเลยค่ะทุกอย่าง
อา ครับ
นะคะรวมทั้งไข่สุดท้ายก็คือตักน้ำพะโล้ที่มีเลือดใส่มาท็อป
ครับ ครับ ครับ
โรยหน้าด้วยผักชีแล้วก็พริกไทยเป็นอันพร้อมรับประทานพร้อมขาย
ครับ ซึ่งอันนี้คือการขายหน้าร้านนะครับ คือทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย แต่ถ้าหากว่าเป็นการส่งไปที่บ้าน หรือว่าลูกค้าเอากลับบ้านไปเนี่ย ก็น่าที่จะต้องแยกน้ำซุป
ใส่เครื่องใส่เครื่องลงไปในแป้งเลยค่ะแป้งเครื่องในอะไรทั้งหลายหมูเหมอทั้งหมดแล้วก็น้ำซุปกับเอ่อเลือดหมูอยู่ใส่ถุงไปต่างหาก
ครับ แยกไปต่างหากนะครับ
ค่ะ
คำว่าแป้งของอาจารย์คือเส้นนะครับอา
เส้นค่ะ
ใส่ เส้นกับเครื่องในถุงหนึ่ง แล้วก็น้ำซุปกับตัวเลือดเนี่ยอีกถุงหนึ่งแบบนี้นะครับ
น้ำซุป ค่ะ
มันก็จะทำให้พอไปถึงลูกค้าถึงบ้านถึงที่หมายที่เขาต้องการจะรับประทานถึงออฟฟิศอะไรก็ตามเนี่ย ก็เอาชามมาแล้วก็เททั้งสองอย่างรวมกันจบแค่นี้เลยนะครับ
อืม
ตัวน้ำซุปที่พูดถึงรวมไปถึงตัวเครื่องในที่ต้มแล้วเนี่ยอาจารย์เก็บไปได้นานไหมฮะ
เก็บไว้ได้ค่ะ แช่เย็นไว้ได้
อ่า แล้วก็
แล้วก็พอรุ่งขึ้นเช้า ถ้าสมมุติเนี่ยไม่ได้หั่น
ครับ
คือหั่นเฉพาะเท่าที่ขายยังไม่ได้หั่น
ครับ
พอรุ่งขึ้นเช้าเราก็เอา เอาทั้งหมดเนี่ยลงไปในหม้อน้ำซุปนั่นแหละ
ต้มอีกทีหนึ่ง อา
ต้มอีกที
ครับ
อ่าแล้วก็พอเดือดดี
ครับ
แล้วก็เอาขึ้นมาหั่นขายต่อ
อา ครับก็
ยกเว้นตับ
อย่าเอาลงไปอีกใช่ไหมครับ
อย่าเอาลงไปต้มอีกใช้วิธี
เพราะมันจะแข็งขึ้นเรื่อย
ค่ะ ลวกเอา คือตรงนี้น้ำเดือดนะคะ
ๆลวก
ก็ตับที่หั่น แล้วก็ลงลวกน้ำร้อน
ครับ ครับ
แล้วก็เอาขึ้นมาใส่
อา แบบนี้นะครับ ก็น่าจะมีทั้งเทคนิคต่างๆ เคล็ดลับที่น่าสนใจ แต่ว่าทำให้เราทั้งขายดีก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ได้ยาวๆนานๆไม่เสียนะครับ
ค่ะ
หวังว่าทุกท่านจะขายดิบขายดีกันสำหรับตัวก๋วยจั๊บน้ำข้นหรือจะน้ำใสก็ตาม <laughs> อ๋อ แอบมีทางเลือกอีกหนึ่งก็คือถ้าไม่หมูเนี่ย ก็เห็นเดี๋ยวนี้ก็เขาขายก๋วยจั๊บไก่กัน
มีใช้ได้ค่ะ แล้วก็ไอ้พวกหมูทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนเป็นไก่
ฮะ ครับ
เป็นเนื้อไก่น่องไก่ก็เอาไปต้มเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อา นะครับ ลองทำขายกันครับ ขอให้ขายดิบขายดีกันทุกๆท่านนะครับ พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับเมนูก๋วยจั๊บนะครับ ก็หมดเวลาเท่านี้แล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ